มาเลยไป
อายาย่าค่ะล่าสุดเหมือนมีคนออกมาบอกว่าตอนนี้เรามีแฟนแล้วชื่อเบียน
อ๋อ
ยังไงคะวันนี้
เคยเคยตอบคำถาม เรื่องนี้ครั้งหนึ่งแล้วเบียนเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งค่ะ เป็นเพื่อนที่แบบรู้จักกันตั้งแต่หนูอายุแปดขวบ
อ่า
ค่ะก็เป็นเป็น best friend คนหนึ่งที่ไม่มีทางในชีวิตนี้ที่จะเลื่อนขั้นจากแฟนเอ๊ะจากจากเพื่อนค่ะ ไม่มีทางเป็นแฟนได้ค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรารู้นิสัยกันเกินไปแล้วก็ คือไม่มีทางเป็นแฟนกันได้ ever ค่ะ
เออมีคนจับตามองเรื่องแบบไปทานข้าวไปอะไรอย่างงี้ด้วยกันเรายิ่งกดดันไหมคะกับเพื่อนคนนี้
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ก็ หนูมีเพื่อนน้อยมีเพื่อนที่สนิทมากๆ น้อยมากๆค่ะมีแค่สองสามคน ซึ่งเขาก็หนึ่งในในสองสามคนนั้น เพราะฉะนั้นจะจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นเพื่อนกับคนนี้ไม่ได้เพราะเป็น
ยาย่าตกใจกับคนที่มาคอมเมนต์ไหม อ่ะฝั่งนู้นก็ได้อ่ะ
ณเดชน์โล่งไหมคะยาย่าพูดแบบนี้
ผมไม่ผมก็รู้จักผมก็เป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของญาญ่าเหมือนกัน ผมก็รู้จักกับเบียนอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็ไม่มีอะไรครับก็เห็นข่าว มานั้นก็ตลกดีครับ
อย่าง
คือณเดชน์รู้จักกับเบียนอยู่แล้ว
ก็รู้จักกันครับ
เจอกัน
ก็เคยเจอกันก็เหมือนกับเนี่ยไปกินข้าวไปอะไรกันเนี่ยครับ
เบียนเลื่อนขั้นไม่ได้แต่พี่ณเดชน์เลื่อนขั้นได้ไหมคะ
ครับ
ไม่ไม่ต้องเลื่อนขั้นอะไรค่ะ
อืม
โอเคแล้วโอเคแล้ว
ให้เป็นณเดชน์
ฮะ
อะไรก็ได้เป็นณเดชน์
อ๋อเหรอครับผม งั้นคอมเมนต์มาต่อเลยครับ
หลายๆคน
รู้สึกยังไงบ้างคะที่คนแบบเชียร์เราสองคนเลย
ก็
แทนอะไรเงี้ย
ก็ต้องขอบขอบคุณนะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกกำลังใจที่ที่ส่งมาให้อะไรเงี้ยที่แบบเอออยากเห็นผลงานของเราทั้งคู่นะครับผมแล้วก็เอ่อไม่ว่าจะเป็นผลงานเดี่ยวทุกคนก็ก็ยังให้กำลังใจกันอยู่อะไรเงี้ยเราก็ดีใจมากๆครับ
ตอนนี้เจอกันเจ็ดวันเลยป่ะคะถ่ายสองเรื่อง
ถ้าเปิดของพี่แอนก็น่าจะเจ็ดวันเลยครับ ใช่
ก็ close up มากกว่าเดิม
ครับผม ก็ได้เจอกันบ่อยขึ้นครับ
ย้อนถามถึงเรื่องที่แบบมีคนจับตามองเรื่องเรารู้สึกไงว่าเหมือนแบบมีคนมาเขียนว่าหรือโพสต์ถึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เป็นเรื่องที่ปกติมากๆค่ะ คือการที่เพราะว่าพวกโซเชียลมีเดียมันเป็นแพลตฟอร์มที่แบบว่าฟรีมากๆค่ะใครจะเขียนอะไรจะจะคิดอะไรขึ้นมาจะมโนอะไรขึ้นมาเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขา เพราะฉะนั้นเราจะเราจะแบบว่าตกใจทุกครั้งที่ใครเขียนอะไรไม่ได้ค่ะมันชินมากๆ
ตอนแรก
อย่างเขาใช้คำรุนแรง
ไม่ก็ก็ก็ขำๆค่ะก็เอ่อหน้าเพื่อนก็ลอยขึ้นมาแล้วก็คิดในใจแบบโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนรู้ตัวไหมคะเพื่อนรู้ตัวไหม
ไม่ไม่น่าจะรู้นะคะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวคงได้รู้แหละ
แต่เขายังไม่ได้มีมาถามเราเนอะว่าเราเป็นข่าวกันได้ยังไง
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
อย่างก่อนที่ยาย่าจะออกมาตอบคนก็แซวว่าจะมีใครมาเบียดณเดชน์ลงไปได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
จะมีใครมาเบียดลมไหมคะ
ฮะ
จะมีใครมาเบียดเราลมไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
แข็งแรงมากค่ะไม่มีใครเบียด
แข็งแรงด้วยสถานะ
เออ
อ่ะจริงๆตอนนี้มีเวลาดูแลกันเยอะขึ้นไหมคะ
ก็ถ้ากองละครเปิดก็คงจะมีเวลาได้ได้เจอได้คุยได้ได้ดูแลกันมากขึ้นนะครับเพราะว่าก็เราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะว่าจะถ่ายกันที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าช่วยช่วยเหลืออะไรกันได้ก็คงจะช่วยเหลือ
ทีมเวิร์กดี
อย่างปีนี้จะมีละครให้ดูสองเรื่องเลยที่เล่นคู่กัน
อืมไม่
แต่ไม่ได้ชมปีนี้นะคะไม่ไม่
ไม่ใช่แต่ว่าเราเราเราเปิดเปิดเปิดมีทั้งหมด สอง เรื่องในปีนี้นะครับแต่ว่าน่าจะประมาณปีหน้าน่าจะได้ชมกันยังไงก็ก็อดใจรอนิดนึงแล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับเอ่อเราทั้งสองคนทั้งสองเรื่องด้วยนะฮะแต่ว่ารับรองว่าแตกต่างกันแน่นอนนะครับผมเพราะว่า
แตกต่างที่สูงมากๆ
ครับ
เวลาเข้ากองก็รู้สึกเหมือนไปเจอคนในครอบครัวเลยนะคะสบายใจทั้งคู่
ก็ประมาณนึงครับเพราะว่าน้องก็เราก็รู้จักกันสนิทกันมากอยู่แล้วนะครับมีอะไรก็ก็คุยกันตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
สนุกดีค่ะทำงานกับคนที่เราชินเราเรารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะทำอะไรให้มันมากขึ้นให้มันยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องมาดูอีกทีว่าเอ้ยเล่นละครด้วยกันมาหลายเรื่องแล้วเราจะทำยังไงให้มันดูแตกต่างขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับผมอันนี้ก็เป็นเป็นการบ้านที่เราต้องมานั่งคุยกันมานั่งทำกัน
อืม
อายาย่าค่ะเห็นในไอจีช่วงนี้แบบแต่งชุดเซ็กซี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เอิ่ม เอิ่มคือรูปรูปที่ลงใช่ไหมคะ มันมีความภูมิใจลึกๆที่แบบเราเราออกกำลังกายหนักช่วงนี้ค่ะเพื่อที่จะแบบว่าฟิตสำหรับทั้งสองเรื่องที่ต้องมีบูเยอะค่ะ ก็อยากจะ show off นิดนึงคือล้วนๆคือ show off เลยค่ะสำหรับรูปที่ขึ้นไม่ไม่ได้แบบว่าฉันจะเซ็กซี่ไม่ใช่ค่ะ คืออยากจะให้ทุกคนรู้ว่าฉันมี abs
ห่วงไหมคะเขาลงขนาดนั้นห่วง
ไม่หรอกครับพี่ไม่หรอกครับ
หรือว่าชอบ
ใครไม่จอบก็แปลกแล้ว
แล้วเราเห็นแล้วเราแล้วเราเห็นแล้วว่าเซ็กซี่ไหมคะ
ก็แต่น้องน้องก็ไม่ได้ลงแบบที่มันเป็นสีมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันมันก็แบบมันไม่ได้เป็น skin tone มันก็เป็นขาวดำอะไรก็ก็ดูแบบเท่ดีอะไรเงี้ย
ตอนน้อง
เขาก็ภูมิใจอะเนาะเขาก็ปั้นมาขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ย
ยาย่ามีแอบบอกพี่ณเดชน์ไหมคะลงภาพนี้เป็นยังไงบ้างสวยไหมแอบบอก
ไม่มี
ไม่ต้องขออนุญาตอะไรใช่ไหมคะ
เราเราลงเพื่อตัวเองด้วยค่ะก็เลยไม่
จะมีชวนไปออกกำลังกายด้วยกันไหมคะเพราะว่า
จริงๆก็มีบ้างนะครับบางครั้งก็ชวนชวนกันไปออกอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเออเวลาว่างตรงกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเออเราเราก็เล่นละครด้วยกันเราก็อยากให้แบบก็แบบศักยภาพมันไปด้วยกันได้อะไรเงี้ย
มี train น้องพิเศษไหม
อืมไม่ไม่ไม่ค่อยนะครับไม่ค่อย
โอเค ร้อนอบอ่ะฝนจะตกแล้วอ่ะ
ใช่ ขอซับหน้าน้องหน่อยค่ะ
เสียซับหน้าพวกเราก่อน
ซับหน้าพวกเราก่อน เดี๋ยวก่อนถ่ายรูปขอกล้องนี้หน่อยนะ
เริ่มเหม็น
สองคนกล้องนี้หน่อยนะคะณเดชน์ยายากล้องนี้นะคะ
ณเดชน์ยายา
สามกล้องนี้
ณเดชน์ยายา
พี่เก่งส่งให้ด้วยนะเอากล้องนี้พี่แคท
I love you ทีนึงค่ะ เดี๋ยวส่งให้ค่ะเดี๋ยวส่งให้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวส่งให้ค่ะแต่นะคะเราส่งให้ค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวขอกล้องนี้ก่อนนะคะ
กล้องนี้หน่อยครับกล้องนี้กล้องนี้
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวส่งให้ทุกคนค่ะณเดชน์ยายาค่ะ
เดี๋ยวก่อน
กล้องทุกคนบนโลกค่ะกล้องทุกคนบนโลกค่ะ I love you ทีนึงค่ะ I love you
อีกคนมองอีกคนไม่มอง
อีกทีนะคะ
ทำไมไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
นาต้า I love you อีกทีนะคะ I love you อีกทีนะคะ
ถ่ายด้วยขอบคุณครับ
ทุกคนบนโลก
กล้องนี้หน่อยครับกล้องนี้หน่อย แป๊บนึง กล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อน ไม่ได้อะ
ได้ไหม
ไม่ได้พี่แก